อ่ะเดี๋ยวมาดูกันครับทุกคน เดี๋ยวเราจะพา เจ้า T-Max นะฮะ ของที่ศูนย์ yamaha นะฮะไปลองกัน ว่าจะเป็นอย่างไรบ้าง เดี๋ยวนี้ช่างบิ๊กก็จะเอา รถไปลองให้ลูกค้านะครับ อันนี้เป็นตัว ห้าสามศูนย์ นะฮะ ตัวโฉมเก่า และอันนี้เป็นตัว ห้าหกศูนย์ นะฮะ โฉมก่อนปัจจุบันนะครับ เป็นตัว TechMax นี่เจ้าของรถเขาบอกว่า ตุกติกมานะครับ อยากจะให้ไปลองขี่ดูว่าเป็นอย่างไรบ้าง เดี๋ยวเราไปลองกันทุกคนว่าเป็นไง อ่ะลุยครับผม
เดี๋ยวก็ติดใจซื้อคันนี้อีก
ใช่ไหมเดี๋ยวหาเรื่องเสียตังค์อีก อ่ะเดี๋ยวหมดทีก่อนแล้วกันนะ หมดทีเบาๆก่อน เฮ้ย โอ้โห เสียง เฮ้ย โอ้โห ติดมือว่ะ ขนาดหมดทีเนี่ย เขาเร่งติดมือมาก โอ้ฟังเสียงทุกคน ฟังเสียง โอ้โห นี่หมดทีอะเนี่ย ไปนำเลย ไปทางไหน เส้นไหน
ยูเทิร์นหกเลยพี่
โอเค ไป นี่ขนาดหมดทีนะทุกคน โอ้ ดูรอบฟาดเดี๋ยขึ้นโคตรไว กดเลยโอ้ย <laughs> ขึ้นโคตรไว ดูรอบทุกคนดูรอบ ดูรอบ ร้อยยี่สิบ แป๊บเดียวร้อยยี่สิบ โอ้ดูรอบดูความฟาดของรอบ โอ้โหโคตรตึงทุกคน โอ้โหโคตรตึง โอ้โหดูการขึ้นของรอบ นี่โหมดทีนะไม่ใช่โหมดสปอร์ตนะ ไอ้ยะ นี่ไร้กาดว่ะเดี๋ยวลองดูโหมดทีกันทุกคนแล้วดูตอนออกตัวเป็นไงบ้าง เดี๋ยวจอดออกให้ทุกคนดูเลย นี่เดี๋ยวจอดออกเลย ไปดูรอบ ไอ้เหี้ยล้อ ล้อเบิร์นออกเลย โอ้โห สี่ร้อยเมตรฮะ ความเร็วร้อยยี่สิบ แล้วดูรอบฟาดดูรอบฟาดดูรอบฟาด โอ้โห แรงจัด โอ้โหขี่อย่างมัน <laughs> อันนี้เป็นรถของพี่ที่ yamaha นะฮะเขา อยากให้ผมลองขับนะครับ เอาง่ายๆคือป้ายยาผมนั่นแหละนะฮะ เอาว่ะทุกคนสงสัยผมจะได้ modify เจ้าคันเหลืองให้เป็น step เดียวกันซะละ เจ๋งว่ะเจ๋งว่ะชอบชอบชอบ เดี๋ยวจอดออกเลย โอ้ยล้อล้อปัดล้อฟรี หมดตอกหมดตอก โอ้โห แม่เจ้า แป๊บเดียวร้อยสี่ทุกคน และคันเร่งคือโคตรตึงมือเลยอะดูสะกิดมาสะกิดมาดูรอบเลยสะกิดมาสะกิดมาเลยอะ เฮ้ยไอ้บิ๊กจักรยานไอ้บิ๊กโอ้โห นิดเดียว โอ้โห แรงจัด ชอบว่ะ โคตรเร้าใจเลยคือเอาจริงๆ T-Max เนี่ยโหมด S มันก็แบบค่อนข้างแรงอยู่แล้วนะแต่รอบมันไม่ฟาดแบบนี้ทุกคน รอบมันไม่ได้ขึ้นแบบนี้เว้ย นี่คือแบบโหกระตุกปุ๊บรอบมากระตุกปุ๊บรอบมาเลยโอ้โห ดูดิ กระตุกแล้วมากระตุกแล้วมาเลยอะ แรงมาก ดูดิกระตุกมากระตุกมาเลยรอบโอ้โหดูรอบฟาด ดูนะจากสี่พัน เปิดคันเร่งทีเจ็ดพันคุณพระ อ่ะเดี๋ยวคุณลองลองจับเวลาดูนะเดี๋ยวผมจะจอดนิ่งๆออกดูว่าเป็นยังไงบ้างกี่วินาที ผมมาจับไม่เป็นหรอกเดี๋ยวให้ทุกคนลองจับดู เดี๋ยวจอดนิ่งๆออกเลย อ่ะเผื่อระยะหน่อย อ่ะพร้อมนะทุกคนจับเวลาครับ หนึ่งสองสามไป โอ้โห ล้อแม่งไม่เอาถนนเลย โอ้โหแม่เจ้า แม่เจ้าดูมันขึ้นดูรอบมันขึ้นดูรอบมันขึ้น โอ้โห คือเอาง่ายๆ step นี้นะทุกคนขี่ในเมืองก็โคตรมันแล้วแป๊บเดียวร้อยยี่ร้อยสี่แบบ สุดใจเดียวนะฮะ เห็นเจ้าของรถบอกว่าออกทริปยืนพื้นกันสองร้อยนะฮะเครื่องสเต็ปตัวนี้ โดยที่ไม่ได้แกะเครื่องทำเลยนะทุกคน มีแค่ไล่ข้างนะครับกับเอ่อทำลิ้นนะครับแล้วก็จูน remap นะครับ ดูรอบดูรอบมันขึ้นดูรอบมันขึ้นโอ้โห คุณพระ ออกตัวนี่แบบไม่เอาถนนกันเลยอะล้อปัดเลยอะ โหดูรอบมันฟาด โห ไม่รู้จะบรรยายยังไงวะทุกคน มันคือความมันล้วนๆอะ ทุกคนก็ลองฟัง feeling ของผมเอาแล้วกันเนาะ ว่าโอ้โหมึงจะโอ้โหอาหาอะไรตั้งหนาแม่งแรงจริงว่ะทุกคน นอกจากความแรงคือมันคือคือความสนุกอะ ขี่สนุกมาก คือเขาเร่งมันตึงมือเลยเติมก็มาเติมก็มาเติมก็มาเลย ดูเลยไม่ต้องรออะ ไม่ต้องรอเลยเลยอะเติมเป็นมาเติมเป็นมา โอ้โหแป๊บเดียวรอบ เจ็ดพัน นี่แบบเหมือนดึงขึ้นไปเลยอะ ศูนย์ถึงร้อยสี่สิบนี่แบบ สี่ร้อยเมตรพริบตาเดียวจริงๆ quarter mile ขึ้นความเร็วหนึ่งร้อยสี่สิบอะ วิ่งเป็น city turbo ผมเลยอะ ดูเลยโอ้โหแล้วรถแม่งแบบดีดออกดีดออก น่าจะขึ้นอย่างเดียว โอ้ไหนกาดไรกาด สุดเกิน แรงโคตร อยากได้เลย ขายไว้เมียนขายไว้ สุดยอดมากทุกคน ดูนะแล้วคุณดูสภาพภายนอก เหมือนไม่มีอะไรอ่ะดู นะ ล้อก็ล้อเดิมทำสีนะฮะเป็นล้อตัวใหม่แล้วนะครับไม่ใช่ล้อติดรถของมันนะครับ นะชิวหน้าซิ่งอันนึงนะครับปิดกระจก อันนี้เป็นก้านเบรกของศูนย์นะฮะ เป็นแบรนด์ยินเลตผมว่าจะเบิกตัวนี้ใส่อยู่สวยดีนะครับ ดูคอท่อนี่ทีเด็ด คอท่อสามนิ้วนะฮะไทเทเนียมทั้งเส้นฮะอลังการมากทุกคน แค่นี้ก็หล่อชิบหายแล้ว ปลายคาร์บอนนะครับตัวเดียวกับผม สุดจัด ห้าหกศูนย์ Tech Max ดูภายนอกเหมือนไม่มีอะไรนะทุกคนนะนี่ Öhlins ตัวท็อปฮะ sub tank ขนาดมี Öhlins แล้วนะเมื่อกี้ออกตัวแรงๆนี่แบบล้อปัดเอียดเอียดเอียดเลย สุดจัดขับสนุกมากขับมันมาก อ่ะ ทุกคน ส่วนทำอะไรบ้างยังไงบ้างนะฮะ เจ้าของรถเขาขออุบไว้ก่อนแต่ไม่เป็นไรเดี๋ยวผมไปหลอกถามเข้ามาแล้วผมจะไปแต่งคันผมนะเดี๋ยว step เดียวกันเลยเดี๋ยวฝากติดตามนะทุกคนรอดูกันว่าเดี๋ยวคันผมเซ็ต มาแล้ว แบบนี้เลยนะฮะจะวิ่งเหมือนกันไหมนะครับแต่ขอเวลาหาเงินก่อนนะหมดนี้ก็น่าจะหมดเยอะอยู่นะครับทั้งท่อทั้ง ชุดข้างอะไร นะอ่ะเอาว่า เป็นน้ำจิ้มมาฝากทุกคนแล้วกันเนาะวันนี้ไหนๆก็มีโอกาสได้ขับคันนี้แล้วก็มารีวิว การขับขี่เล็กๆน้อยๆนะครับมาฝากทุกคนกันว่าเฮ้ย T-Max ทำแรงเนี่ย มันขี่ยังไงขี่สนุกแค่ไหนนะครับเอาไว้เป็นข้อมูลศึกษาเผื่อใครที่สนใจตัว T-Max อยู่จะได้มีข้อมูลประกอบการตัดสินใจอยากจะแต่งแรงแต่งสวยยังไงอะไรก็ตามนะครับอันนี้เป็นสายแรงอีกคันหนึ่งที่บอกว่าเลยบอกเลยว่าขี่ดีมากๆขับสนุกมากๆนะครับ เร้าใจสุดๆนะอ่ะประมาณนี้ทุกคนผมและเจ้า T-Max Tech Max คันนี้ขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ สวยจริงๆสวยด้วยแรงด้วย